น้องๆ skin น่ารักกันมาก แต่ว่า skin น้ำหอมน้ำหอมเรากลับไปเจอ
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเธอจะจับ skin ฉันมารีวิวด้วยนะ
โอ๊ย สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติและผู้ติดตามที่น่ารักของเราทุกๆคน สวัสดีด้วยนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาเจอกันในเกม Identity V กันเช่นเคยกับการรีวิว skin The Series กันอีกแล้วค่ะ และ skin ที่เราจะหยิบมารีวิวในวันนี้นะคะ เป็น skin ใหม่ล่าสุดของน้องเดมี่หรือ BARMAID ที่มีชื่อว่าความเปราะบางที่แตกหักร้าวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้ละ แล้วก็ skin ทองนะคะของน้ำหอมฤดูดอกไม้นั่นเองนะคะ เป็น skin พี่น้องฝาแฝดนะคะ กับอา skin ราตรีนี้เท่านั้นเลยนะ แต่มองมองว่า skin เนี่ยขออนุญาตเปลี่ยนและหมั่นไส้ส่วนตัวค่ะจากคลิปที่แล้วเลย
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงอันแสนวิเศษของเวลาเน่
อ่า ยินดีด้วยนะ
อุ๊ยตาย
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือของทุกๆท่านด้วยนะครับ
บอกเลยจำยันวันตาย
เออ ช่วยไม่ได้เลยนะ แต่ก็แน่นอนล่ะ มีคนชอบฉันเยอะ skin ฉันสวย คนรักของเธอจะชอบฉันก็ไม่แปลกหรอก นี่เวลาไปพูดให้ไพ่หลานของข้าเข้าใจผิดแบบนั้นมันไม่ดีเลยนะ
นั่นน่ะสิ แบบนี้นี่เจ้าของช่องมีหวังเตะเวร่าออกจากคฤหาสน์แน่เลย
เขาไม่ทำแบบนั้นหรอก แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ทำด้วย
ระวังไว้หน่อยก็ดีนะ เพราะว่าเจ้าของช่องช่วงนี้น่ากลัวนะ เห็นว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยดีด้วยนะ
แล้วฉันต้องง้อเหรอ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
ถ้างั้นวันนี้ที่เจ้าของช่องไปอัดงานก็พยายามทำให้เกมชนะก็แล้วกันนะ เพราะฉันคิดว่าอย่างนั้นเธอก็คงหายโกรธนั่น
ฉันคิดว่าแบบนั้นหล่อนไม่น่าหายโกรธหรอก แต่ก็เอาเถอะ ช่วยไม่ได้ละนะ
นี่เลย Pei Lan-Wu ขอนำเหนอสำหรับใครที่ต้องการจะเติมเกม Identity V ขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund ใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี และเซิร์ฟเวอร์เท่านั้น การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปีแล้วนะคะ และที่สำคัญจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย จริงเหรอ ไงล่ะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจ add ไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ at gas top up อย่าลืม add กันด้วยนะ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up นะคะทุกคน skin สวยๆมีคุณภาพแบบนี้ก็ต้องคู่กับร้านเติมเกมคุณภาพจริงไหม ถ้าทุกคนสนใจกันแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ กดเลยจะได้มาสนุกด้วยกันนะ โอ้ยไม่ชอบเลยฮะ เป็นอะไรไปคะเจ้าของช่อง <laughs> ดูเหมือนว่าวันนี้เจ้าของช่องจะอารมณ์ไม่ค่อยดีแล้วนะ ก็เลยต้องมาดูแลสักหน่อยล่ะ
สรุปแล้วฉันต้องมาด้วยงั้นเหรอ
ก็ต้องมาสิ ถ้าไม่ทำแล้วเจ้าของช่องจะหายโกรธเธอได้ยังไงล่ะ เอ๋ นี่คุณเวร่าไปทำอะไรให้เจ้าของช่องโกรธแล้วคะเนี่ย
ฉันก็แค่ทำตามหน้าที่ของฉันก็เท่านั้นแหละ เจ้าของช่องเนี่ยโกรธไม่เข้าเรื่องเอาซะเลย
แต่จะไม่ว่าแบบนั้นก็ไม่ถูกแล้วนะ เขาก็รักของเขา เราก็ทำอะไรไม่ได้เลย จริงด้วยค่ะ เอ็มม่าว่าเจ้าของช่องนี่แหละ เข้าใจยากสุดแล้วล่ะนะ
ให้ตายสิ สรุปฉันต้องทำใช่ไหม หัวเสียหน้าดูนะเจ้าของช่อง <laughs> ดูทำหน้าเขาสิ บูดบึ้งไปหมดแล้ว
เอ้ยทำไงได้เราก็มันต้องอัดรีวิว skin คู่กันนี่นะ
ฉันคิดว่าหล่อนไม่ได้ตั้งใจหรอกนะ เพราะคนที่ทำแบบนั้นไปก็คือผู้พัฒนาเกมไม่ใช่เหรอ
เรื่องนั้นนะฉันรู้อยู่แล้วแต่มันเอาซะอยากฉันแบบไม่อยากจะจับ skin นั้นอีกต่อไปเลยอ้าวว่าไงคะคุณเจ้าของช่อง วันนี้นี่นัดธีมทุกคนเป็นสีขาวชมพูสินะคะ เออจะว่าไปวันนี้นัดทุกคนเป็น skin สีขาวชมพูมาหมดเลยนะคะ ก็ดูสิมันเป็นสีขาวชมพูอ่อนอะสวยมากๆเลย และ skin เนี้ยมองแล้วสวยนะทุกคนถึงแม้ว่าจะแบบไม่ได้ดูเป็น meta ตกอินเท่าไหร่ แต่เขามองว่าค่อนข้างสวยเลยค่ะ พอมาดูในเกมแล้วปรับเป็นกราฟิกสูงด้วยนะคะ สวยมาก แล้วก็วันนี้นะคะ ให้เพื่อนอีกคนนึงเนี่ยหยิบเป็น skin คู่ที่จะรีวิวในวันนี้มาด้วยนะคะ รวมๆแล้วสวยมาก แต่เพื่อนเราโดนไล่มาสามตารวดแล้วเนอะเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวจะเอ่อลากมาหาเรา แล้วก็ให้เราส่งตำแหน่งเราพยายามส่งแล้วแต่ดูเหมือนว่าเขาจะยังมาไม่ได้นะคะ เราก็ไม่สามารถไปได้เพราะเดี๋ยวเครื่องจะไม่ทันนะคะ เราก็เลยขอปั่นไฟตรงนี้เสร็จสักเครื่องก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะวิ่งไปหาเพื่อนเลยไงเอมม่า เอมม่าเธอมีเกราะนี่ฝากช่วยทีนะ คือจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากจะอู้เท่าไหร่แล้วนะคะ แต่ว่าเออเราอยากได้คลิปไง เรากลัวว่าเราไปล้มหน้าเก้าอี้แล้วเดี๋ยวแบบมันจะเสียรูปเกมอะใช้แรงงานนี่คะคุณเจ้าของช่องเปล่านะขอโทษ คือเอาจริงๆก็แค่กลัวล้มหน้าเก้าอี้เท่านั้นแหละโอเค ตรงนี้เสร็จแล้วค่ะ มาเดี๋ยวเราวิ่งไปช่วยเพื่อนกันนะคะ เผื่อว่าเพื่อนจะล้มหน้าเก้าอี้ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก เอมม่าเขาเก่งอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แต่ว่าถ้าเราจะให้ใครสักคนหนึ่งไปเนี่ยน่าจะเป็นเอมม่าเหมาะสุดแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าเนตตี้ของเรานี่มีสิทธิ์ที่จะล้มหน้าเก้าอี้สูงมากก็เถอะ <laughs> มาเดี๋ยวเราปั่นตรงนี้อุ้ยหลุมอยู่นี่ด้วยนะคะทุกคน อ่ะปั่นไฟไปนะคะอืมเอมม่าระวังเลยเฟดนะ ระวังเวล่าเลยเฟรดหรือระวังเลยเฟดนะจ๊ะ ได้ไหมระวังนะ ระวังนะ มี blink ไหม ระวังนะดูเหมือนจะยังไม่ได้ใช้ blink นี่นะ มาเดี๋ยวเรารีบปั่นไฟนะคะ จะได้อ่านั่นไงมัน blink จริง ๆด้วย อย่านะอย่า อย่าแม้แต่จะคิด อย่า ไม่ โอ้โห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 คาเมลคาเมลคาเมล ไม่นะ ถอนไปเดี๋ยวเราบล็อกให้เอออ้าว เอ๊ะ จะว่าไปทุกคนในตานี้นี่มีแบบว่าประดับสีชมพูอ่อนกันหมดเลยสวยมากเลยอ่ะ แบบ Victoria's Secret แต่ว่าเพื่อนเราไม่นะ เอ็มม่ายังมีเกราะอยู่ใช่ไหม ถ้างั้นฝากด้วยนะ ขอไปปั่นไฟต่อเลย เดี๋ยวเครื่องไม่ทันแล้วอ่ะเหลือตั้งสามเครื่อง โอ้ดูเหมือนว่าฉันจะต้องเข้านั่นแล้วแหละ โอ้โห โซนไกลซะขนาดนี้ แล้วเวร่าไม่เหลืออะไรแล้วด้วยอ้า ระวัง ระวังนะนั่นไง โอ้โห ผมนี่เลี้ยวกลับเลย <laughs> ผม ผมนี่เลี้ยวกลับเลยครับ ผมขออนุญาตกลับไปปั่นไฟดีกว่าครับ ตรงนี้ดูดแล้วอยู่น่าจะตาย โอเค ปั่นไฟต่อไปนะคะทุกคนเหลือแค่เครื่องเดียวโดดๆเลยค่ะ ไม่เป็นไรใช้แรงงานลูก้าปั่นต่อไปนะคะ เพราะว่าอืมแต่ตรงนี้เราจะช่วยเองนะเชื่อเชื่อทำไมทำไมหัวใจมันใกล้อ้ามันมาตรงนี้เลยเหรอโอ้โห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 พี่พี่หยุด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 พี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้ my god โอ้ my god คือจริงๆแล้วเราหลบไม่เป็นนะเมื่อกี้เรากดมั่ว <laughs> เรากดมั่วเมื่อกี้เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย เราไม่รู้เลยกับไงไวโอลินเลยอย่านะอย่าพี่พี่พี่จะตีก็ตีผมอ้าวลูก้ามาทำอะไรที่นี่ลูกอ้าอย่าอย่าอย่านะอย่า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 โอ้โหรอดได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้รอดได้ไงก็ไม่รู้รอดได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันเออผมไปเลี้ยวพับไม้ก่อนแล้วว้ายลูก้าแม่ขอโทษ ขอโทษขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับผมไปก่อน ว้ายอย่านะโอ้โหโอ้โหอือหืออือหือปกติผมหลบไม่ได้นะครับเนี่ยอันนี้หลบได้ด้วยความรนสุดๆอือหืออือหือมันมาแล้วเอาดิเอาดิผมก็ชงซะตรงนี้แหละอะอย่างนี้นะโอเคเครื่องเพิ่งเริ่มหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะอ้า อ้าวมันไม่เอาแล้วแล้วไปไหนแล้วอ่ะมันไม่เอาลูก้าต่อแล้วโอ้ไม่นะอย่าอย่านะตัวปั่นฉันต้องรอดตัวจูไม่รอดไม่เป็นไรตัวปั่นต้องรอดเอาเอมม่าเดี๋ยวเสียเวลามาเอาไปกินแล้วเดี๋ยวไปปั่นไฟต่อแล้วเราจะยังไม่เปิดกล่องเพิ่มนะคะ <coughs> มาเดี๋ยวเราจะมาปั่นไฟตรงนี้กันดีกว่านะคะชืบอ่ะมานี่เดมี่ดิจิตอลสุดๆไปเลย นี่โคตรเทพเลยเป็นไง เอาเพื่อนล้มไปละไม่เป็นไรนะคะเพื่อนเรายังมีเกราะอยู่นะคะใช้แรงงานเพื่อนสุดๆปั่นไฟต่อไปวันนี้เดมี่รักสงบนะคะอย่าไปยุ่งกับเขาเลยมาปั่นไฟต่อไปเดี๋ยวตายสงบศพสีชมพูจริงๆแน่วันนี้มีแต่สีชมพู <laughs> ปั่นไฟต่อไปนะนี่เรราตายไปละหนึ่ง <laughs> เราจะกลายเป็นศพสีชมพูต่อไปหรือเปล่า <laughs> เพื่อนลงไปแล้วเครื่องใกล้เสร็จแล้วลงไปเยอะๆสักหน่อยตรงนี้นี่มันมีลูกปั้นใครมันมาตรงนั้นแล้วมันต้องโฟกัสตรงนี้ด้วยเนี่ย รีบๆปั่นเร็วมือจะหงิกแล้วเนี่ยโอ้โหมือจะเฮ้ยต้องช่วยได้นะอย่าล้มนะห้ามล้มนะห้ามล้มนะห้ามล้มนะเครื่องเตรียมเครื่องเตรียมเนียบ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 ร้อยเนียบเนียบไม่ดึงเหรอเขาดึงไม่ได้เหรอเอาจุดฟึบอ่ะ ไม่ I'm so sorry อ้า มีนายหาดด้วยตายแล้วทุกคนรู้ไหมในคอสองคนนั้นเขาคุยอะไรกันอยู่อะสองคนนั้นเขาคุยแบบประมาณว่าเอ้ยนี่คุณเอ่อคุณคุณเอมม่าครับจริงๆแล้วอะเราก็ทำไมเราไม่เอานั่งนานมานะเออจริงๆแล้วก็เอานั่งนานมานี่หว่าเออจริงๆแล้วจะตายช้าๆหน่อยนะเออจริงๆเอมม่ามันตายช้าอยู่นะไม่ใช่เหรอเออจริงๆแล้วน่าจะเอานั่งช้าไปอีกนะดูสภาพดิทุกคน ดูในสายที่ทุกคนทำกับเราดิ โอ๊ยตายสงบศพสีชมพูอีกแล้วโอ๊ยแล้วแต่ละคนที่มันคุยกันคือมันคุยว่าตายช้าเลยนี่หว่า โอเค เปิดมาแล้วนะคะทุกคนกับเกมที่สองนะคะ วันนี้จะมาเล่นน้องเวร่ากันเนาะ วันนี้จะมาพากย์เสียง gameplay กันนะคะ นี่เลยเราจะบอกว่าเราไปค้นพบประดับหนึ่งมาที่เราซื้อมานานแล้วล่ะ ก็เป็นประดับที่เป็นรูปหน้ากากนะคะ แต่สีอ่ะดันเข้ากันมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็เราใส่เป็นเอฟเฟกต์ประดับของดวงดาวมาด้วยนะคะ เพราะว่า skin อ่าเนี่ยมันก็มีประดับที่เข้ากันอยู่แล้วล่ะเนาะ แต่ว่าเขาชอบสีฟ้าของดวงดาวแล้วก็มีรอยเท้าด้วยเห็นไหมคะเขาก็มีความชอบแล้วก็มีแบบความสวยงาม แล้วก็หลังแมชทุกคนอาจจะมองว่าเอ้ยทำไมพี่ถึงแบบว่าอะไรขยับเองคือ ถ้าสมมติว่าเราใช้มุมกล้องของหลังแมชอะค่ะมันค่อนข้างที่จะยืดแล้วก็หน่วงนิดนึงเนาะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราใช้เป็นมุมมองอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วกันเนาะมันจะได้ดู smooth นิดนึงนะคะ โอ้ยลมเข้าท้องอีกแล้วภาคคลิปที่เราลมเข้าท้องทุกทีเลยอะโอเคลมเข้าท้องตลอดเลยไม่เข้าใจเลยจริงๆโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาจุกตัวนี้กันนะคะ จุกเป็นบอลบอลจริงๆแล้วน่ะน้ำหอมนะคะ ถ้าสมมติว่าทุกคนจุกเป็นค่อนข้างที่จะชนะทางบอลบอลได้ค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเราจุกไม่เป็นแล้วเราโลกเกินไปบอกเลยนะคะ ทุกคนว่าแพ้ทางแน่นอน คือตัวอย่างเช่นเห็นไหมคะ พอเราโดนปุ๊บเราสามารถย้อนกลับไปได้ แต่บางทีบอลบอลมันจะฉลาดค่ะ ก็คือมันจะวางระเบิดเอาไว้หลังจากที่เราตี คือบางทีมันก็จะวางระเบิดเอาไว้ตรงน้ำหอมของเราแล้วก็ฟาดเราบังคับให้กลับมาให้เราติดเสี้ยวใช่ไหมคะ แต่เราบอกเลยนะคะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเราเนี่ยเคยเอ่อ tier สูงของน้องมาก่อนเห็นอ่าพอระเบิดเสร็จปุ๊บเราค่อยย้อนกลับไปแบบนี้ค่ะถ้าเรารีบเกินไปน้องน้ำหอมเนี่ยก็จะโดนติดเสี้ยวอยู่ดีนะคะ แต่ว่าระวังน้องระเบิดเหลืองไว้หน่อยก็ดีนะเขาเกลียดน้องระเบิดเหลืองมากเลยแต่เราพยายามลากออกก่อนค่ะตรงนั้นมีอีไลอยู่นะคะ แต่ดูเหมือนจะไม่ทันแล้วนะคะ ดูเหมือน hunter จะเปลี่ยนเป้าหมายไปหาอีไลแล้วอ่าอีไล I'm so sorry นะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปซับเครื่องให้นะคะ ดูเหมือนว่าเครื่องของอีไลเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วเหมือนกันเนาะอ่าเสร็จไปแล้วสองเครื่องแสดงว่าเครื่องนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะอืมหลุมอยู่นี่ซะด้วย มามามาอีไลไม่ต้องห่วงเครื่องนะ เดี๋ยวเราซับให้เองชึบอ่าโอเค มาปั่นต่ออุ้ยจะเสร็จแล้วจริงๆด้วยไปเดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปบล็อกอีไลให้สักแผลหนึ่งเรายังเหลือน้ำหอมอยู่อีกอันนึงเนาะ อ่ะโอเคอีไลฉันมาแล้ว แต่ว่าการบล็อกเพื่อนด้วยน้ำหอมตอนที่เจอบอลบอลเนี่ยระวังไว้หน่อยก็ดีนะคะ บางทีหัวบอลมันหัวหมอ คือแบบมันแจกแผลไว้ก่อนเลยอ่ะ มันได้ใครมันก็เอา แต่ว่าเราไม่รู้นิสัยของ hunter คนนี้เลยค่ะแต่ว่าเพื่อนอยู่ไหนละเพื่อนมานี่แล้ว เออ มามามาอืมก็บล็อกยากหน่อยนะคะ เพราะว่า อ่านางมีระเบิดด้วยและแอนิเมชันของน้องนี่ก็ค่อนข้างดูยากเลยค่ะอ้า ฉีกไว้ก่อนฉีกไว้ก่อน เออ โอเค สวยงาม มาฉีกค่ะ แล้วก็บล็อกให้เพื่อนอีกสักนิดนึงตรงนี้ไม้หมดแล้วนะคะ ไม้หมดเกลี้ยงเลยนะ โอเค ตรงนี้เพื่อนเหลือแค่เสี้ยวเดียวนะคะ ทุกคน เหลือนกหนึ่งตัวด้วย อ่ะ อย่างน้อยบล็อกให้เพื่อนมองหลังได้หน่อยค่ะ อึบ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 ระวังระเบิดนะเพื่อน เอ้ย ไม่นะ อุ้ยอุ้ยมือลั่นด้วยมาได้มาได้เพื่อนอุตส่าห์มาลบไม้บ้าบอที่สุดอย่านะอย่านะอย่านะ โดนเสี้ยวได้แต่ฉันจะโดน hitbox ไม่ได้ อ้าวอ้าวไม่นะ โอ้ย เครื่องใกล้เตรียมแล้วทุกคน เครื่องเตรียมแล้ว เครื่องเตรียมแล้ว โอเค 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 ถ้างั้นนี่เราเราฝากทนายไป ไม่ต้องฮิวค่ะ ไม่ต้องฮิว เครื่องจะเตรียมแล้ว เดี๋ยวเพื่อนไปดึงเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเปิดของสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในตัวไม่มีอะไรเหลือแล้วค่ะ มาเปิดฟึบชิบอ่า นี่ทุกคนเห็นไหมว่าประดับเนี่ยเข้ากันแบบแปลกๆแต่ก็สวยดีนะคะ ชอบมากเลย มาดูที่มุมของเพื่อนกันนะคะเอ่อน้องบอลบอลเนี่ยถูกปรับมาใหม่นะคะ ก็คือถ้าถึงเวลาครบกำหนดแล้วเนี่ยก็จะถูกเร่งเฟสอัตโนมัติ แต่ว่าเออคุณบอลบอลคะคุณจะดักตีเทอร์เรอร์กับทนายอย่างนั้นเหรอคะ ระวังนะ อย่าล้มด้วยระเบิดนะ อย่าล้มด้วยระเบิดนะโดนตีหนึ่งสองจบสวยงามค่ะ ฉันเปิดประตูแล้ว <laughs> นี่คือความในใจของคนเมนาชีนะคะ ในที่สุดฉันก็ได้เปิดประตูเองสักทีอ้ายรีบๆเปิดอะไรนะสัตว์เลี้ยงของฉันเป็นอะไรตึ้ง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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรตรงนี้ เพื่อนสู้ชีวิตไปนะ เรารีบงัดประตูให้เธออยู่จึ๊บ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 ฟึบเสร็จแล้ว มาใครจะออกบ้าง มาเร็วมาเร็วมาเร็วออกกันออกกันตอนนั้นมีหลุมนะคะ เพราะฉะนั้นเรารีบใส่เกียร์มาออกเลยจ้าไม่อยู่แล้ว
현 시자가 크리스마스 이브.
Feliz Navidad, Feliz Navidad. I can feel the evil coming, but Felix never bad.
오늘은 특별한 날 그 누구도 훔칠 수 없어 그림자들이 날 덮쳐.
Let me sing a Christmas song.